น้อยถามมาในอิสยาห์เหมือนกันแต่บทที่55ข้อ1ข้อ2แต่ไม่ได้ถามว่าถามอะไร
คน
เชิญทุกคนที่กระหายจงมาถึงน้ำ และผู้ที่ไม่มีเงินมาซื้อกินเถิด มาซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนมเถิด โดยไม่ต้องเสียเงินเสียค่า ทำไมเจ้าจึงใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหาร และใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งซึ่งมิให้อิ่มใจ จงเอาใจใส่ฟังเราและรับประทานของดี และให้ตัวปิติยินดีในไขมัน
คือน้อยเขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่าถามอะไร นะพี่ก็อธิบายไปกันแล้วกันนะ สองข้อนี้ไม่มีอะไรยากพวกเราพี่คิดว่าถ้าโดยส่วนตัวพี่คิดว่าไม่ถามพี่คิดว่าพวกเราคงจะเข้าใจว่าพระคัมภีร์สื่อสารอะไร ใช่ไหม
อย่ากระวนกระวาย
ใครคิดว่าอะไรบ้าง
อย่ากระวนกระวาย
ที่ความหมายเนี่ยถ้าเราจะตอบว่าอะไร
ก็ข้อแรกก็คืออย่ากระเชิญทุกคนที่กระหายมาถึงน้ำ ก็เหมือนเคยฟังเคยแบ่งปันแล้วค่ะบท
อืม
มัทธิวบทที่6ข้อ33อย่ากระวนกระวายอ่ะ
อืม
ค่ะผู้เหน็ดเหนื่อยจงแบกภาระที่แบกภาระหนักจงมาหาเราเหมือนพระองค์เป็นน้ำอะค่ะ
ใช่ นะโอเค
น้ำชีวิต
และอะไรอีกมีไหม
ก็คือไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียค่าก็เหมือนเราเอาแค่ความเชื่อของเราอย่างเดียวค่ะมาหาพระองค์
อืม โอเค
แล้วก็คือเอาใจใส่ฟังเรารับประทานเราจะได้รับประทานของดีก็คือต้องกินพระคำ
โอเคมีใครอะไรอีกไหม
แต่มันไม่ละเอียด อะไรไหม
เชิญทุกคนที่กระหาย เชิญทุกคนที่กระหาย
แสวงหา
นะ
แสวงหา
คำว่ากระหายนี้มีพูดหลายที่ในยอห์นก็พูด นะ บ่ได้หิวกระหายจงมาหาเราและท่านจะไม่หิวกระหายอีกเลย
ก็
แล้วจะมาเจอ
เห็นไหม หมายถึงอะไรนะก็หมายถึงว่า คนที่กระหายหมายถึงว่ากระหายหากระหายเนี่ยแสดงเล็งไปถึงมีความหมายคำว่าแสวงหาซ่อนอยู่ด้วย เห็นไหม ในสดุดีพูดชัดเจนกวางน้อยกระเสือกกระสนหาน้ำเห็นไหม นะ อย่างเงี้ย พระสุภาษิตบทนั้นได้เปรียบเทียบว่ากวางกระเสือกกระสนหาน้ำยังไงเขากระเสือกกระสนหาพระเจ้าอย่างนั้นเหมือนกับกวาง เห็นไหมแล้วพี่เคยอธิบายให้คริสเตียนคนหนึ่งฟังหลายปีมาแล้วเขาถามพี่พี่บอกว่ามันไม่ได้แปลแค่นั้นคุณต้องเข้าใจลึกลงไปกว่านั้นอีก ทำไมพระเจ้าพระคัมภีร์ใช้คำว่ากวางกระเสือกกระสนหาน้ำฉันใดจิตวิญญาณข้าพระองค์ก็กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้น แสดงว่าพระองค์ยกกวางมาเปรียบเทียบเนี่ยแสดงถึงว่ากวางเนี่ยเป็นสิ่งที่มันขาดไม่ได้เลยเรื่องน้ำเนี่ย สัตว์ป่ามันขาดไม่ได้เรื่องน้ำแล้วมันจะมากินน้ำ แล้วกวางเป็นสัตว์ที่ไม่มีเขี้ยวเล็บเลย เมื่อมันมากินน้ำนะมันเสี่ยงมาก
อืม อืมอื
มันเสี่ยงกับจระเข้ในบ่อน้ำมันเสี่ยงกับเสือที่สิงโตที่มาคอยจับเหยื่อที่จะมากินน้ำเห็นไหมเพราะฉะนั้นจึงเปรียบเทียบเหมือนกับเราว่า
อืม
ถึงแม้จะเสี่ยงขนาดไหน นะถูกคนข่มเหงขนาดไหนถูกคนปองร้ายขนาดไหนนะ มีภัยขนาดไหน ข้ายินดี ข้าก็กระเสือกไปกินให้ได้ถ้าไม่กินข้าตายแน่ เห็นไหมหมายถึงถ้าไม่ได้กินน้ำนี้ข้าตายนิรันดร์ นะเพราะฉะนั้นข้ายอมเสี่ยงกับการที่จะตายแบบไม่นิรันดร์ตายแค่เนื้อหนังโอเคไหม นี่คือความหมายซ่อนเอาไว้ เพราะจึงเชิญทุกคนที่กระหายจงมาถึงน้ำพระคัมภีร์ได้พูดชัดเจนว่าไม่เว้นใครสักคน คนไหนก็ตามที่แสวงหาพระองค์เชิญมาหาพระองค์ นะ และผู้ไม่มีเงินมาซื้อดื่มกินมาซื้อกินเถิด นะ และไม่มีเงินก็มาซื้อได้ ไม่มีเงินก็ มาซื้อได้ เห็นไหม นะอ่านต่อไปจะรู้ว่า คือไม่ต้องใช้เงินซื้อ นะซื้อในสิ่งที่คนทั้งโลกหรือมนุษย์ทั่วไปปรารถนาอยากได้คืออะไรเหล้าองุ่นและน้ำนมคือ อาหารและความชื่นชมยินดี นะคืออาหารนมคืออาหาร ที่ขาดไม่ได้หรือเป็นความจำเป็นนะ
กลายเป็นยา
และก็ความชื่นเหล้าองุ่นสำหรับความบันเทิงงานเลี้ยงและความชื่นชมยินดี โอเคนะ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนในโลกแสวงหา นะเพราะฉะนั้นให้มาที่นี่มาหาพระองค์ถ้าต้องการสิ่งนี้แล้วให้มาหาพระองค์ โดยไม่ต้องเสียเงินเสียค่าอะไรเลย เห็นไหมได้ฟรีๆ พระองค์จึงพูดต่อไปในข้อ2ว่าทำไมล่ะไอ้คนทุกคนที่มันกำลังแสวงหาทุกอย่างเนี่ยไม่เข้าใจหรือไงของฟรีไม่เอาหรือไงทำไมเจ้าใช้เงินของเจ้าเพื่อของซึ่งไม่ใช่อาหาร
อืม
ใช่ไหมทำไมเจ้าจึงต้องลงทุนลงแรง แสวงหาทรัพย์สมบัติหาเงินมาเพื่อเจ้าจะมาแลกกับสิ่งที่เจ้าต้องการได้ซึ่งมันไม่ใช่ของที่ ได้แล้วจะได้ดังสมหวัง
อืม
นะซึ่งมันไม่ใช่อาหารแท้ นะ เมื่อเปรียบเทียบกับพระองค์แล้วสิ่งนั้นจึงไม่ใช่อาหารแต่พระองค์ต่างหากเป็นอาหาร นะไม่ใช่ใช้เฉพาะเงินเท่านั้นยังใช้ทรัพยากรซื้อสิ่งที่ ไม่อิ่มใจ เห็นไหม ทุ่มเททุกอย่างก็เพื่ออยากได้สิ่งที่คุณอยากจะได้ คือเหล้าองุ่นและน้ำนมแต่ไม่ใช่ของแท้ เห็นไหมและไม่สามารถทำให้อิ่มใจได้หมายถึงว่าไม่หยุดกระวนกระวายได้ และไม่รู้จักพอได้เช่นอะไรเป็นความจริงบนโลกฮะประเทศไทยเนี่ยหรือทุกประเทศดูไปเลยเห็นไหม นะวันนี้นิมนต์พระองค์นี้มาไว้บนหิ้งอีกไม่กี่วันได้ยินว่าองค์นี้ก็ดีเป็นนิมนต์มาอีกแล้วอีกองค์แล้วโอเคไหมนะใช้ทั้งเงินใช้
เต็มบ้านเลย
ทั้งเงินใช้ทั้งการเดินทางใช้การทั้งทุ่มเทใช้ทั้งขอร้องเขาให้เขาจองให้ฉันทิ้งอะไรทิ้งสารพัดเห็นไหมเพื่อจะได้มาอีกองค์หนึ่งมาบูชา
ใช่ อืม
ไม่อิ่มใจสักทีเห็นไหม จงเอาใจใส่ฟังเราและรับประทานของดี และให้ตัว ปิติยินดีในไขมันอันนี้หมายถึงว่าฟังที่ผมพูดมาทั้งสองข้อ
ที่กิน
นะฟังอะไรเอาใจใส่ฟังเอาใจใส่ฟังคือฟังและคิดด้วยฟังและพิจารณาด้วยว่าที่พูดมาเนี่ยจริงไหม ว่าทุกวันนี้ที่คุณแสวงหามากินกันมาอะไรกันเนี่ยใช้ลงทุนลงแรงและใช้ทรัพยากรทั้งหมดไปแล้วคุณพอแล้วยังไม่พอใช่ไหม นะยังไม่มั่นใจใช่ไหมว่าได้แล้วหรือถึงแล้วใช่ไหม เห็นไหมจึงต้องเอาใจใส่ฟังที่พูดมา
ใช่
ทั้งข้อหนึ่งและข้อสองเห็นไหม
เรื่อย
นะแล้วให้มารับประทานของดี ของดีคือของที่จะทำให้คุณอิ่มใจ และไม่กระหายอีกเลยก็คือเหล้าองุ่นและน้ำนมที่ได้จากพระองค์นั่นเอง เห็นไหม และ ให้ตัวปียินดีในไขมัน นะ
ไขมันหมายถึงอะไร
ไขมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ไขมันแสดงถึงว่าอะไรมันเหมือนกับเกียรติก็ได้เหมือนกับเกียรติก็ได้นะโอเค นะ ถ้าจาก
ไขมันก็เหมือนกับพวก บำรุงพวกบริโภคเราอะไรอุดม
สมบูรณ์ใช่ไหม
นะ
สมบูรณ์อะไรแบบนั้นน่ะ
มีความสมบูรณ์
คือทรัพย์สมบัติที่มันคิดว่ามันอุดม
คือในพระสัญญาเดิมเนี่ยในเลวีนิกาในวิถีเนี่ยได้พูดถึงว่าเอาไขมันให้เผาให้พระองค์นะหมายถึงว่านะเกียรติเนี่ยอะไรถึงเกียรติก็ได้เกียรติเนี่ยให้พระองค์อย่าเอาเอง เล็งแบบนั้นก็ได้
เออ
นะแล้วเราถึงจะได้เกียรติจากพระเจ้า โอเคนะนี่คือความหมายเอาละ